เอาง่ายๆนะครับแน่ๆเลยก็คือท่านได้ใช้บัตรต่อเนื่องไปฟรีๆนะครับจนถึงปลายปีอย่างแน่นอนนะครับอันนี้เป็นหลักเกณฑ์ที่ทำมาเฉพาะรอบนี้เท่านั้นนะครับก็คือเขาจะแบ่งกลุ่มออกเป็น2กลุ่มนะครับกลุ่มเดิมกับกลุ่มใหม่นะครับสวัสดีครับผม Tanai IT นะครับวันนี้ผมก็มีข้อมูลข่าวสารดีๆมาฝากท่านผู้ชมอีกเช่นเคยนะครับ ก่อนจะรับชมช่วยโปรดกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับวันนี้นะครับผมมีข่าวดีสำหรับกลุ่มบัตรคนจนรายเก่านะครับก็คือตอนนี้นะครับชัดเจนแล้วว่าผู้ที่เป็นบัตรคนจนรายเก่านะครับสามารถจะใช้สิทธิ์ต่อเนื่องไปยาวๆอย่างน้อยก็คือช่วงปลายปีนี้เลยนะครับหรือถ้าโชคดีอาจจะไปถึงปีหน้าก็เป็นได้นะครับส่วนกลุ่มบัตรคนจนรายใหม่นะครับก็เตรียมตัวลงทะเบียนนะครับเดี๋ยวผมจะมีบอกด้วยว่าจะมีการลงทะเบียนประมาณช่วงไหนนะครับข่าวนี้มาจากหนังสือพิมพ์กรุงเทพธุรกิจออนไลน์นะครับลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ 2568 คลังแจ้งเตือนไว้แล้วเปิดลงทะเบียนครั้งใหม่วันไหนนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังเปิดเผยเมื่อวันที่ 21 พฤศจิกายน 2567 ที่ผ่านมาภายหลังคณะกรรมการประชารัฐสวัสดิการเพื่อเศรษฐกิจฐานรากและสังคมว่าที่ประชุมได้รับทราบและได้หารือการเปิดลงทะเบียนโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ซึ่งจะเริ่มก่อนสิ้นเดือนมีนาคม 2568 นี่นะครับท่านจุลพันธ์อมรวิวัฒน์นะครับท่านบอกว่าจะเริ่มลงทะเบียนครั้งใหม่นะครับก็คือช่วงสิ้นเดือนหรือปลายเดือนมีนาคม 68 นะครับลำดับขั้นตอนการดำเนินโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐตรวจสอบข้อมูลบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ 2568 รัฐดูข้อมูลอะไรบ้างนี่นะครับก็เป็นไทม์ไลน์ที่กำลังจะเปิดรับลงทะเบียนบัตรคนจนรอบใหม่ปี 68 นะครับ โดยไทม์ไลน์เขาก็จะมีการเปิดรับลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐปี 68 เมื่อปิดรับลงทะเบียนเขาก็จะมีการตรวจสอบคุณสมบัติข้อมูลของผู้ลงทะเบียนและสมาชิกในครอบครัวของผู้ลงทะเบียน เมื่อตรวจสอบคุณสมบัติเสร็จนะครับเขาก็จะมีการประกาศผลการตรวจสอบคุณสมบัตินะครับ แล้วก็จะมีการเริ่มใช้สิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐปี 68 ผ่านบัตรประจำตัวประชาชน สังเกตนะครับ ตรงนี้รัฐบาลยังไม่มีการประกาศวันที่อย่างเป็นทางการนะครับว่าช่วงไหนวันไหนนะครับแต่ผมมีเทียบเคียงของการลงทะเบียนบัตรคนจนรอบที่แล้วนะครับนี่นะครับก็เป็นตารางไทม์ไลน์ของการลงทะเบียนบัตรคนจนรอบที่ผ่านมานี้นะครับก็คือ1นะครับเขาจะมีการเปิดรับลงทะเบียนผ่านทางเว็บไซต์แล้วก็หน่วยลงทะเบียนนะครับสำหรับวันที่เริ่มลงทะเบียนนะครับก็เริ่มตั้งแต่วันที่5กันยานะครับแล้วก็มีการตรวจสอบคุณสมบัติทั้งรายบุคคลแล้วก็รายครอบครัวนะครับในช่วงเดือนกันยายน65นะครับหลังจากนั้นในเดือนมีนาคม66นะครับก็จะมีการประกาศผลการพิจารณาคุณสมบัตินะครับซึ่งมาถึงขั้นตอนที่3นี้นะครับจะใช้เวลาถึงครึ่งปีนะครับเมื่อรายใหม่ที่ประกาศผลแล้วได้รับสิทธิ์นะครับก็ต้องมีการยืนยันตัวตนนะครับตามขั้นตอนที่4สำหรับผู้ที่ผ่านคุณสมบัตินะครับและมาถึงขั้นตอนสุดท้ายนะครับรัฐบาลประกาศให้ใช้สิทธิ์บัตรคนจนรอบใหม่นะครับหมายถึงรอบที่ผ่านมานะครับในวันที่1เมษายน66ก็คือจะเป็นวันแรกที่รายใหม่ได้รับสิทธิ์นะครับแล้วรายเดิมก็จะหมดสิทธิ์ไปนะครับในช่วงระหว่างที่ลงทะเบียนอยู่นี้นะครับรายเดิมก็ยังใช้สิทธิ์ได้ต่อเนื่องไปนะครับเมื่อเอามาเทียบเคียงกับปีนี้นะครับ ปี 68 รัฐบาลบอกนะครับว่าจะเปิดลงทะเบียนประมาณปลายเดือนมีนานะครับเมื่อนับตามไทม์ไลน์เหมือนรอบที่ผ่านมานะครับแต่ละอย่างนี้ต้องใช้เวลาทั้งนั้นนะครับเพราะฉะนั้นมาถึงขั้นตอนสุดท้ายนะครับขั้นตอนที่ 5 ใช้สิทธิสวัสดิการรอบใหม่ปี 68 นี้นะครับครั้งที่ผ่านมาเขาใช้เวลาประมาณ 7 เดือนนะครับเพราะฉะนั้นรอบนี้นะครับถ้ารัฐบาลเปิดปลายเดือนมีนาจริงนะครับหรืออาจจะต้นเมษานะครับเมื่อนับไปถึง 7 เดือนก็จะไปตรงกับประมาณเดือนพฤศจิกายน 68 นะครับนี่กรณีถ้าใช้ระยะเวลาเท่าเดิมนะครับก็คือเท่าของปีนี้ถ้าใช้เวลานานกว่านั้นก็อาจจะยาวทะลุปี 68 ไปก็ว่าได้นะครับแล้วอีกอย่างนะครับที่เขาบอกว่าเปิดช่วงปลายเดือนมีนานะครับก็ยังไม่ชัดเจนนะครับถ้ารัฐบาลเปิดหลังจากเดือนมีนาไปอีกก็จะนานขึ้นไปอีกนะครับเอาง่ายๆนะครับแน่ๆเลยก็คือท่านได้ใช้บัตรต่อเนื่องไปฟรีๆนะครับจนถึงปลายปีอย่างแน่นอนนะครับตามที่ผมวิเคราะห์ให้ดูนี้นะครับสำหรับหลักเกณฑ์การลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐปี 68 นี้นะครับจะแบ่งออกเป็น 2 กลุ่มสำหรับหลักเกณฑ์การลงทะเบียนครั้งที่แล้วนะครับเขาไม่ได้ทำแบบนี้นะครับอันนี้เป็นหลักเกณฑ์ที่ทำมาเฉพาะรอบนี้เท่านั้นนะครับก็คือเขาจะแบ่งกลุ่มออกเป็น 2 กลุ่มนะครับกลุ่มเดิมกับกลุ่มใหม่นะครับกลุ่มเดิมคนที่เคยมีบัตรแล้วผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนในปัจจุบันจำนวน 14.5 ล้านคนจะไม่ต้องลงทะเบียนใหม่กระทรวงการคลังจะนำรายชื่อไปคัดกรองสิทธิ์อัตโนมัติสรุปง่ายๆนะครับกลุ่มเดิมนี้เรียกว่าไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับแค่รอติดตามช่องผมนะครับถ้ารัฐบาลประกาศรายชื่อกลุ่มเดิมให้ได้รับสิทธิ์ในรอบใหม่นะครับเดี๋ยวผมจะนำมาฝากท่านผู้ชมทันทีนะครับมีหน้าที่รออย่างเดียวนะครับรอว่าเขาจะประกาศรายชื่อเมื่อไหร่นะครับอีกกลุ่มนะครับจะเป็นกลุ่มรายใหม่นะครับก็คือคนที่ยังไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรืออาจจะเคยมีนะครับแต่รอบที่แล้วไม่ได้รับนะครับไม่มีสิทธิ์มาในรอบนี้ก็ต้องถือว่าท่านยังไม่มีบัตรนะครับต้องเรียกว่ารายใหม่นะครับทั่วประเทศจะมีอยู่ทั้งหมด10ล้านคนนะครับจะมีหลายๆกลุ่มก็คือกลุ่มที่ไม่เคยได้รับสิทธิ์มาก่อนซึ่งมาจากประชาชนที่อายุครบ18ปีที่ลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเมื่อ2ปีที่ผ่านมาแล้วก็ยังมีกลุ่มตกหล่นจำนวน 800,000 คนที่ยังไม่ได้มายืนยันตัวตนสรุปก็คือกลุ่มที่ลงทะเบียนแล้วไม่ได้รับสิทธิ์กับกลุ่มที่เพิ่งจะอายุครบ18นะครับเรียกว่าอายุเพิ่งจะผ่านเกณฑ์นะครับแล้วก็ยังมีอีกกลุ่มที่ได้รับสิทธิ์แต่ก็ไม่ยอมยืนยันตัวตนนะครับมีถึง 800,000 คนนะครับลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ 2568 กลุ่มผู้ลงทะเบียนใหม่ยังไม่มีบัตรโหลดแอปฟรีทางรัฐเข้าระบบรอยืนยันตัวตนรับสิทธิ์ได้ทันทีนี่นะครับสำหรับรายใหม่ที่อยากจะได้บัตรคนจนในรอบนี้นะครับตอนนี้ถ้าท่านดูช่องผมอยู่นะครับไปโหลดแอปทางรัฐมารอไว้ได้เลยนะครับเดี๋ยวช่วงที่เขาเปิดลงทะเบียนนะครับแอปทางรัฐนี้อาจจะมีการขัดข้องมีปัญหาได้นะครับถ้าใครดูคลิปของผมอยู่ตอนนี้ก็ไปโหลดมาลงทะเบียนหรือยืนยันตัวตนกันให้เรียบร้อยนะครับถึงเวลารัฐบาลเปิดจะได้ไม่ต้องทำซ้ำนะครับลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ 2568 ยืนยันตัวตนรับสิทธิ์จะเริ่มได้ก่อนสิ้นเดือนมีนาคม 2568 โดยให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องศึกษาการลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐและขั้นตอนการลงทะเบียนที่อำนวยความสะดวกให้กับประชาชนสำหรับการลงทะเบียนรอบที่แล้วนะครับไม่ได้ลงทางแอปทางรัฐนะครับลงทางเว็บไซต์กับที่หน่วยงานของรัฐบาลนะครับมารอบนี้จะให้ลงทางแอปทางรัฐนะครับแต่เชื่อว่าเดี๋ยวก็จะมีการเปิดให้ลงทะเบียนทางหน่วยงานรัฐบาลด้วยเช่นกันนะครับเพราะว่าถ้าลงทางเว็บไซต์อย่างเดียว บางท่านอาจจะมีปัญหาได้นะครับ โดยเฉพาะท่านผู้สูงอายุนะครับ ถ้าลงทางเว็บไซต์ เชื่อว่าตกหล่นจำนวนมากมายเลยนะครับ เพราะว่าทำไม่เป็นนะครับ เช็คคุณสมบัติคนมีสิทธิ์ลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ 2568 และนี่นะครับ ใครจะได้รับสิทธิ์ไม่ได้รับสิทธิ์ก็ต้องดูที่ตรงนี้นะครับ ก็คือจะต้องเป็นบุคคลสัญชาติไทย มีอายุตั้งแต่ 18 ปีบริบูรณ์ขึ้นไป มีรายได้คนละไม่เกิน 100,000 บาทต่อปี หรือเฉลี่ยในครอบครัวนะครับต้องไม่เกิน 100,000 บาทต่อคนต่อปี รวมไปถึงกลุ่มเปราะบาง ผู้มีรายได้น้อย ผู้สูงอายุคนพิการสำหรับรายได้ส่วนตัวถ้าเกินก็จะตกเป็นรายบุคคลไปนะครับ แต่ถ้าเป็นรายครอบครัว ถ้าค่าเฉลี่ยมันเกินนะครับ ตกยกครัวเลยนะครับ เรียกว่าพ่อแม่ลูกนี้หมดสิทธิ์กันหมดทั้งบ้านนะครับ ทรัพย์สินทางการเงินได้แก่เงินฝากพันธบัตรตราสารหนี้ต่างๆ จะต้องไม่เกิน 100,000 บาทต่อคน หรือในระดับครอบครัวต้องไม่เกิน 100,000 บาทต่อคนต่อปีเช่นเดียวกัน อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ ถ้าส่วนบุคคลตกก็ตกคนเดียว ถ้ารายครอบครัวตกก็จะตกทั้งบ้านนะครับ แล้วก็ต้องไม่มีกรรมสิทธิ์ในอสังหาริมทรัพย์หรือที่ดิน เกินจากเกณฑ์ที่กระทรวงการคลังกำหนด ต้องไม่มีบัตรเครดิต ไม่มีวงเงินกู้ซื้อบ้านตั้งแต่ 1.5 ล้านบาทขึ้นไป ไม่มีวงเงินกู้ซื้อรถตั้งแต่ 1 ล้านบาทขึ้นไป ไม่เป็นภิกษุ สามเณร ผู้ต้องขัง บุคคลที่อยู่ในสถานสงเคราะห์ ข้าราชการ พนักงานราชการ ผู้รับบำเหน็จรายเดือน ผู้รับบำนาญ ข้าราชการการเมือง รวมถึงสสและสว กรณีไม่มีครอบครัว ห้องชุดจะต้องไม่เกิน 35 ตารางเมตร และที่ดินไม่ใช่เพื่อการเกษตรไม่เกิน 1 ไร่ และใช้เพื่อการเกษตรจะต้องไม่เกิน 10 ไร่ คือถ้าใช้เพื่อการเกษตรเขาให้มีเยอะขึ้นนะครับ มีบ้านพร้อมที่ดิน บ้านเดี่ยว ทาวน์เฮาส์ ตึกแถวไม่เกิน 25 ตารางวา และรวมกันหมดแล้ว พื้นที่การเกษตรจะต้องไม่เกิน 10 ไร่ อันนี้เป็นข้อมูลการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐปี 65 นะครับ วันที่ 5 กันยาถึง 31 ตุลาคม 65 นะครับ